ครับตอนนี้ <coughs> คณะเราก็ได้มาจอดที่จุดหนึ่งแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาทำการเกษตรกันนะครับ <coughs> เลี้ยงสัตว์ <coughs> เลี้ยงอะไรกันนะครับ แล้วก็จะมีลานกีฬา <coughs> ต่างๆนะครับ <coughs> อันนี้เป็นชนเผ่านะครับ ที่อยู่บน แชงกรีล่านะครับอันนี้คุณช้างก็ไป ทำความกลมกลืนกับชนเผ่าอยู่นะครับ ชื่ออะไรครับ คุณช้างถามดิ ชื่ออะไรครับ โอเค เลี้ยงมาเลี้ยงม้าเหรอครับ มาเลี้ยงม้ากันครับ ผมตอบแทน ม้าเขาจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ คนนู้นนู้นคนนี้ซึบครับ อ่า คณะเราก็ พักกันบ่อยมากครับ เพราะว่าอากาศบางมาก นะครับ ก็ ตอนนี้อุณหภูมิลงมาครับประมาณแปดนะครับเขาบอก อีกหน่อยนึงก็จะถึงหนึ่งองศานะครับ ที่เราจะไปกัน คณะของชาวทิเบต สวยงามมากครับสวยงามมาก ดูเขาทำอะไรกันอยู่ ก็ออกไปกันอยู่ครับ โอเคครับ ดูหน้าคนถ่ายหน่อยนะครับ เย้
เย้เซ่
เย้
ฮัลโหล
โอ้ ยาสูยาสู